ตอนนี้เราอยู่ที่แบบว่าเขาขายของเก่าแบบจากญี่ปุ่นใช่ป่ะ นี่ผมพาเค้กมาดูนะครับ แต่ว่าผมอยากจะซื้ออันนี้เว้ย
แฟลชไดรฟ์
USB จากญี่ปุ่นมือสองนะครับเผื่อแบบว่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน
50 บาทเองอะยู
ซื้อไปให้หมดเลย
ซื้อหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันจะมีแบบ hidden gem อยู่ข้างในนี้ไหม มาแล้วนะครับกลับมาบ้านแล้วตอนนี้เราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าอันไหนมีอะไรบ้างเริ่มจากเนี่ยดูแต่ละอันนี้ป้ายราคาติดอยู่เลยเนี่ย80 บาท 80 บาท 80 บาท <laughs> เสียบเข้าไปไม่รู้เจอไวรัสไปเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้อันนี้เป็น
มีซิมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ซิม SoftBank ไม่นี่เป็น hardware wallet ไปเนี่ย
เอาแล้วแบบมันบิตคอย มันไม่คอยเต็มเลย
หรือไวรัสอะไรวะเนี่ย
ปิดปิดปิด ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เอ้า
อีเจ็คเลย
อ่ะเปลี่ยน
ไอเชี่ยแม่งปิดเองอันนี้นะครับอันต่อไป Transcend
เฮ้ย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 
โอ้ โหดูญี่ปุ่นเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย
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 อะไรวะเนี่ย
บริษัทอะไรครับเนี่ย
Grace
Get in เหมือน Holiday Inn อะไร
บริษัท อะไรครับเนี่ย
วางรูดอ่ะ
Grace Inn ดูดิอันนี้คือโรงแรม Grace Inn เนี่ยที่เมื่อกี้เราดูนะครับ
ยุคหน่อยยุคไหนไม่รู้
เนี่ยโรงแรมเขา
มีอยู่ด้วยไว้มีโอกาสเลยไปพักเลย เราตามรอยมาจากแฟลชไดรฟ์
มูฟี่มูฟี่
movie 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 เออ
เอ้ย อีกแล้วเหรอเจอ Hidden Gem อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เจอหนังญี่ปุ่น
ไหน
นี่คือแบบนั่งดูจริงจังกันมากเลยนะ
อยากรู้ว่าเป็นอะไรไม่กอเนี่ยเราไม่กอเลยเรา
ของแถม
โอม
ยาวๆเลย
ดิลันปัดแล้วนะปัด
โอ้โหนั่นเขาไอ้นั่นอยู่แล้ว
แถมฮะ
ตามสไตล์อยู่แล้วเด็กวัยรุ่นตามสไตล์อยู่แล้ว
ผมดูไม่ได้ผมเด็กเกินไป
โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตดูรถคันนี้ไอ้ว่าอยู่ต้องชอบเลย ดูหน้าจอนะครับ Tesla นี่
อุ้ย
Apple CarPlay เข้า Spotify ก็เลยหน้าจอชัดนะ
เออชัดชัดกว่ามาสแตงอีก
โอ้ชัดกว่า Mustang เออแต่ก็จริงหน้าจอชัดกว่า Mustang อีก
ใช่
และอยู่ดูนี่เดี๋ยวเราไปห้างกันเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยติดเดี๋ยวจะติด PSP ไว้ตรงนี้ สำหรับแบบอยากจะฟังเพลงแบบ MP3 อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้วอลเหรอฮัลโหลฮัลโหลวัน
นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ดังอะ
ลำโพงอยู่ไหนอะ ชัด
เดี๋ยวเรารีบไปห้างกันเลยกับเพราะเราต้องไปซื้อขาติด PSP หน้ารถนะครับเดี๋ยวจะเปิดขึ้นรูปให้ดูสิ่งที่ผมอยากได้
และนี่นะครับกล้องถอยเราก็มีแล้ว แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรแปลกๆนะครับใน Android Auto อันนี้นะครับ มีอีกหลายอย่างเลยที่ผมต้องลองดูนะครับ
ขึ้นหน้าหน่อยพี่ กลับรถตรงนี้ไม่ได้นะ
คุยกันไปทั่วเลยทีเนี้ย
รปภครับตรงไปเข้าเดอะมอลล์ได้ปะ ได้โอเค จอดตรงสกาเลตได้ไหมครับ
พี่ก็งง
ได้ปะ
เข้านี้เข้านี้เข้านี้
จอดสกาเลตได้ไหม
เท่เลย
ขอบคุณครับ ระวังรถนะครับ
และผมนะครับก็ได้เข้าไปที่ห้างเพื่อไปหาขายึดนะครับ PSP ของผม และสุดท้ายนะครับก็ได้นะครับ และผมก็เลยเอามาติดเลยนะครับในลานจอดรถ Scarlett
บับ กดเลยกดเลย ถูกไหม
เทมาเทมา
เทมาเทมาก็ได้อะได้ก็ได้
หามาหามา
ได้ไหมได้ไหม
นี่ครับลองดูเลยดูรถคันนี้
ร้อนมาดูดิ โอ้ชีดีของเดิมเยอะเลย
คือตอนนี้นะครับมี wireless Apple CarPlay นะครับ
อ๋อนี่ก็ทำให้ใหม่หมดเลยนี่ โอ้ shit ไอ้นี่คือมึงเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเอาไว้ฟังเพลงครับอันนี้มันต้องเข้ากับยุคหน่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
เสียงอันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
เป็นไง
จะได้
Nigga, we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright.
และอีกวันหนึ่งนะครับก็เป็นวันเกิดของเค้กนะครับผมก็เลยว่าจะเซอร์ไพรส์จากการแกล้งเขาให้ไปนั่งใน track นะครับและนั่ง Porsche ทุกรุ่นเลยนั่งรถแรงซะด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคเค้กไม่เคยแบบว่าลองนั่งในรถไฟฟ้าแบบว่าที่มันแรงมากๆแบบ900กว่าแรงม้าใช่ไหม
เคยนั่งแต่เทสลา
เด็กๆพูดเลยว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพานั่ง Porsche Taycan Turbo S นะครับจะได้ experience แรง G โอเคปะ
น่ากลัวจัง
Ready?
Alright, okay, I want to see her reactions.
Ready?
Ready?
Okay, 3, 2, 1.
Oh my god. Oh my god.
Hold it tight.
Okay.
Look at that.
Oh.
2.4 seconds, 0 to 100. Lift the brake in 3, 2, 1, go. Yes. Go, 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 go. Brake. Yes.
ไม่มีดูเหงื่อมือออกเลยอ่ะ
เดี๋ยว station ต่อไปนะผมจะขับ Turbo S นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขับมือหนึ่งก็ถ่ายมือหนึ่งนะครับรอเลยรอเลยฝากพี่ถือหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
โอเคแรงมากเลยครับมันจริงมัน650 ม้าแบบใน Porsche นี่คือแบบว่ามันไม่ใช่แบบม้าในอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันจะแรงกว่าตัวเลขอาจจะเคลมไว้น้อยนะแต่ว่าดึงกว่าแลมโบอ่ะ <laughs> ดึงกว่าแลมโบทุกรุ่นนะพูดเลย <laughs> เขาบอกว่าเราต้องขับคันนี้
เพราะว่า
มั่นใจคันนี้มีมิชลินอยู่
อ๋อ
และนี่คือ the new Macan Turbo นะครับแล้วก็บอกว่าเค้กไม่เคยลองเลย
โอ้ยไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ ไม่บีกลัว
warm ก่อน warm ยาง
นี่วันเกิดฉันเธอพาฉันมาทำอะไรเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านลืมปิดไมค์นะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่รถน้ำมันแล้วคุณผู้ชมนี่ค่อยมันหน่อย
พวกพวกพวกพกระพะพะ
ไม่น่าใช่ค่ะ เนี่ยพลอยนั่งน้ำมันไอไม่เมาไป นั่งไฟฟ้าแล้วเมา
ก็ต้องอย่างนี้ดิ
เสียงเหมือนโควิดเลยแบบเบาๆ
เออใช่มันเหมือนกับ
แบบ ดังในท่อไม่ดังตะโกน เหมือนเลยอ่ะ
เออต้องอย่างนี้รถน้ำมันโอเคเดี๋ยวคันต่อไปนะครับผมจะได้นั่ง Cayenne Turbo ตัวแรงที่สุดของ Cayenne ตัวนี้จะมีไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะครับ โหคันโคตรใหญ่รู้สึกว่าคันโคตรใหญ่เฮ้ยแบบว่าทำเป็นเล่นช่วงล่างโอเคเนี่ย
โอ้โหโอ้ อ๋อ อ๋อ อะไรกันครับเนี่ย แพทพาเค้กมาทรมานแล้วทำลายร่างกายทุกคนดูสิ
เฮ้ย
บอกเลยนะว่าไอ้ตรง seat belt เนี่ยช้ำแน่นอน
แล้วรอบสุดท้ายนะครับผมก็จะให้เขานั่งกับนักแข่งจริงๆเลยนะครับเป็นแบบ taxi lap รอบเลยนะครับเดี๋ยวพาเขา drift เลยเดี๋ยวดูกัน
โอ้ โหเหนื่อยเลยทุกคน ว้าว Amazing oh my god สนุกมากสนุกมาก
แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ชวนเค้กนะครับไปทานข้าวกัน2คนแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ได้บอกเขาคือว่าผมชวนเพื่อนเขามาหมดทุกคนเลยโอเคโอเค
ยูจะเอากบมาให้ไอเหรอ
อันหนึ่งสองสาม
เซอร์ไพรส์ เอาดิ
ยูนัดมาเหรอ
แล้วเพื่อนกินไม่รอเลยนะ เพื่อนโอ้โห
พี่เป็นเจ้าของร้านป่ะครับ ใช่ไหมครับ
เห็นไหมโหเฮงได้
อ่า
เอาอย่าล้มนะ สะดุดไม่เอานะ
นั่นไง
เอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยว
Happy birthday to you Happy birthday to you
เออ
เป็นเด็กดี ก็
เอาทุกคนใคร
ปีนี้ขอให้เค้กมีความสุขนะครับบอกว่าเป็นเด็กดีของ Patrick นะครับ
ว้า
ไม่
ว
แล้วก็ นี่ให้ซอง
คืออะไร
ลองแกะดู
ขอบคุณค่ะหอมแก้มหน่อย
เท่าไหร่ครับ
มึงกูเมื่อไหร่กูจะได้ไป
เท่าไหร่ครับ
เท่านี้อะค่ะ
ได้ไหมได้ไหม